สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้กับพบปอยยานิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีบอสบอยโพสต์ขออภัยแบบนี้ งานนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้า ก็คือว่าล่าสุดอันเพิ่นก็ไปแสดงอยู่อั่นจังหวัดเลยพี่น้องแล้วก็โพสต์ขออภัยนะครับสันบอสบอยแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้าแสดงสู้กับสายฝนมาตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง พี่น้องบ่ถอยหมอลำก็บ่ถอย แต่ฝนก็ยิ่งกระหน่ำไม่ปราณีเราเลย ขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกท่านนะครับ วันนี้ขาดความสวยงามหลายส่วน ชุดและอุปกรณ์การแสดงบางอย่างไม่สามารถนำขึ้นเวทีได้ ระบบโปรดักชันก็ไม่สามารถใช้ได้เต็มรูปแบบ หวังว่าพี่น้องคงเข้าใจและให้อภัยพวกเรา ขอกลับมาแก้ตัวครั้งต่อไปพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับสันพี่น้องฝนตกคักพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่อั่น ใต้นั่นพี่น้อง เอฟ ซี บ่หนีหมอลำก็แสดงให้พี่น้องแล้วก็โพสต์ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง อัน เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องก็เราก็โพสต์รูปพร้อมทั้งฝนตกทั้ง เอฟ ซี ก็ยืนอยู่ใต้ห่มหม้องจอดรถของอันบิ๊กซีหันแหมพี่น้องหมู่เจ้าก็เคยเห็นตัวเนาะ ทีนี้ท่านนี้ก็ว่าส่งกำลังใจให้ใจเกินร้อยนะคะ สู้ๆพี่น้องจ๋า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ว่า สู้ๆค่ะพ่อบอยเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ใจเกินร้อยค่ะแม่นพี่น้อง ยามฝนตกมันก็บ่ม่วนถึงผู้เบิงถึงอันหมอลำเนาะพี่น้องแห่งจื่นซะแล้วเนาะพี่น้องจ๋าสู้ๆครับสั่นพี่น้อง ความสู้ไม่มีใครใจเกินร้อยที่สุดค่ะสู้ๆจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่แสดง สู่สายฝนเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องๆทีมงานบอสบอยนะคะชุดสวยเต้นสวยมากเลยค่ะถ้าฝนไม่ตกคง เยอะมากค่ะแม่นพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าสู้ๆ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ว่า ขนาดสู้กับฝนอุปกรณ์การแต่งกายไม่ครบยังเวอร์วังปานนี้วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเป็นกำลังใจให้นะบอสบอย และทีมงานใจเกินร้อยยุติการแสดงนะดีแล้วเป็นห่วงสุขภาพค่ะแม่นเนาะพี่น้องจ้าโอ้ยเนาะฝนก็ตกคักตกแน่ กำลังใจให้นะคะสุดยอดแล้วค่ะส่งกำลังใจให้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ส่งกำลังใจให้บอสบอย รัวๆพี่น้องพร้อมทั้งทีมงานฝนตกไม่หยุดเลยจริงๆโอกาสหน้าเจอกันใหม่ใจเกินร้อยแม่นเนาะพี่น้องเสียดาย ที่ว่าละพี่น้องจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะใจเกินร้อยเป็นกำลังใจค่ะ สู้ๆนะคะฝนตกหนักจริงๆค่ะโอ้ยก็มาตกยามมือลำหมอลำมานี่เนาะแหงเป็นดอกพี่น้องจ้าแหงมักตกยามมัน เขาต้องการบ่อยากให้มีฝนน่ะนะแหงตกได้พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้นะคะบอสและลูกๆทีมงานทุกคน สู้ๆจ้าเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดทุกเส้นทางค่ะ แม่นพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้บอสบอยพร้อมทั้งทีมงานใจเกินร้อยสุผู้สุคนเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้าเฮงๆปังๆรวยๆจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย